โอเคได้ของเราแป๊บหนึง อ่ะห้าสี่สามสองเลยขออ่ะพูดถึง
อ่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครั
สวัสดีคร
บสวัสัดี
ับ
บสวัสดี
ครับ
โทมัสครับ
ครับ
อ่า
นัดครับ
เจมส์สุครับสวัสดีครับ
อ่า พอทางรายการติดต่อไปว่าแบบเฮ้ยอยากจะให้มาแข่งขันบาสเนอะเป็นไงบ้างเล่นไหม
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ร่วมแข่งบาสกับพี่ๆนักกีฬาทีม
ค่ะ
ใช่
ชาติ
อ่า
ทีมเยาวชน
เออ
โอ้แบบ เก่งเก่งมากๆพี่ทุกคนแบบเก่งมากๆเลยครับ
เออ
ก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับผม
อ่า
มีความกังวลอะไรไหมคะแบบกับมืออาชีพ
ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่ากังวลอย่างแรกก็คือห้ามเจ็บตัว
อ่า
<laughs> อย่างที่สองก็คือว่าแบบก็ต้อง
ได้
contribute หรือแบบเอ่อมีส่วนร่วมในการแบบทำให้ทีมชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งชูตหรืออะไรพวกนี้ก็ตามครับ
ได้ครับ
ปกติเล่นกันอยู่แล้วใช่ไหมบาสอะ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นัดเป็นไงบ้าง
เออ
อ้าวอุ้ยนัดก็นัดเล่นบาสมาตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้วพอได้มาเข้ารายการนี้
แกไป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 
บอกเลยว่า บอกเลยว่าตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้เล่นกับพี่ๆทีมชาติพี่ๆทีมเยาวชนทีมชาติพี่ๆนักแสดงที่แบบมีความสามารถกันทั้งนั้นเลยครับบอกเลยว่ารายการนี้สุดยอดแน่นอนฮะ
กังวลไหมว่าโอ้โหแต่ละคนเขาตัวอื้อหื
โอ้โหก็
อ
ก็ตอนเขาถามผมว่าอยากเจอใครผมก็บอกว่าขอเจอคนที่ตัวตัวไซส์ใกล้ผมที่สุดครับ <laughs> เพื่อความสะดวกในการเล่นนะครับ
เออ
ใช่
ต้องมาแข่งกับเพื่อนในค่ายเป็นไงบ้าง
แต่อืม
เออ
โอ้โห
โอ้แต่ผมพูดตรงๆเลยว่า
ก็
คือ
อื้อหือ
ความแบบว่าคือตอนที่เราซ้อมๆกันนะครับคือเราก็ซ้อมกันเองอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับผมก็แบบมีแบบว่าเล่นทีมเดียวกันบ้างหรือว่าแบบเล่นเล่นเล่นคนละทีมด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือยังมีการมาคุยกันอยู่เลยว่าแบบเอ้ยถ้าเราได้เล่นด้วยกันตอนแข่งจริงๆมันคงจะขำดีเนาะ
เออ
เอา
เราก็เจอกันจริงๆใช่แล้วก็เจอกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ชุลมุนชุลมุน
ใช่ครับผม
ครับผม
ส่วนผมก็ก่อนที่จะมาวันนี้ก็ภาวนาในใจอุ้ยขอให้ได้อยู่กับพี่ๆดูมันดีนะเป็นครอบครัวเดียวกันนะแล้วก็ภาพออกมาเป็นอย่างนี้เลยฮะ
แยกไปคนเดียวเลย เนี่ย ขาวดำขาวเลย
ไม่เป็นไรครับทีมพี่โอมสู้ครับ
เออแสดงมั่นใจในกัปตันทีมของเรา
เออ อุ้ยอยู่แล้วครับผมก็การันตีครับเอ่อพี่ๆสมาชิกทีมผมก็บอกเลยว่าตัวตึงทั้งนั้นครับ
อ
อ่
อื
ื
า
ม
ม
โชว์จัดจัดหน่อยดิจัด
จริง
อ่าเอายัง
หน่อยดิ
ผม
ไง
โชว์จัดหน่อยดิ
ผมไม่พูดเยอะแล้วกัน แต่ว่าผมเป็นทีมที่แพ้นะ
อุ๊ย
<laughs> ก็คือแบบผมก็คือแบบจ่ายจ่ายจ่ายให้พี่มีนแบบแบกแล้วกันนะครับ
สูสีมากนะ อ่า
เพราะว่า
ไอโอ
ผมอยู่ข้างนอกแล้วกันรอ rebound รอแบบ
รอรีบารอเก็บ
เป็น role player แล้วกันให้พี่มีนทำแต้มดีกว่า
โอ้ย ไม่แต่จังหวะคุณทำแต้มนี่ก็หล่อเลยนะ
วันนี้ถือว่า
คืออยาก
ครับ
เออ
อยากจะบอกว่า มีลูกหนึ่งที่ฟลุกก็คือลูกชูต
ใน
อ๋อ
อืมก็สวย
ก็คือแบบชูตชูตไปแบบกะว่าจะซวบแต่ว่าชิงแป้นแล้วก็ล้ม
ลง
เออ
เออ
ผมก็แบบ เออ <laughs> ช็อกกับตัวเองว่าเข้าได้เหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
ถ่อมตัวหรือเปล่าถ่อมตัวหรือเปล่า
ถ่อมตัวหรือเปล่
เอ
พูดพูดจริง
า
อพี่โทก็อย่างเงี้ยตลอดเลย
ไม่พูดจริงพูดจริง พูดจริงครับพูดจริงเพราะว่าแบบในเกม
กลับไปต้องซ้อมชูตแบบระยะไกลเออ
ใช่ครับก็ต้องแบบซ้อมชุดระยะไกลแล้วก็แบบคือที่
ครับผม
Amazing ก็คือแบบ พี่พี่แอตลาส
โห
อ้าว
เทพเนาะทุกคน
โหดมาก
เออผม
เลยเนาะ
เทพเลยโ
เก่งทุกคนเลยครับ
ใช่ครับ
ห
จริง
แบบพี่เจษคือได้ผ่านตัวผม layup แบบปิดตัวอย่างนี้โหแบบ
อื
เออ
คือเซียน
ม
ช็อก
มากๆใช่แบบ
ช็อกเหมือนกันนะ
แทชชูสามแต้มได้
ใช
เออ่
อีกโหทำแต้มได้เยอะมากเลย
เออวินอีกส่วนสูงแบบเป็นต่อมาก
เออร์วิน เออร์วินแบบคือจริงๆแล้วคนสูงอะเขาจะแบบเล่นแบบเลี้ยงบาสไม่ค่อยเก่ง
เออ อาจจะช้าเลี้ยงช้า
อ่า
เออแบบมีก็คือมี
อืม
skill แบบอยู่ในใต้แป้นแต่ว่าเออร์วินคือมี skill ของแบบการ์ดด้วย
ครบเครื่อง อืมครบ
ใช่
อืม
เครื่องมาก
เหมือนกับว่าแบบไปคุยกับเออร์วินมาเขาบอกว่าแบบเออตอนเด็กๆอ่ะเขาเล่นเป็นการ์ดแล้วทีนี้แบบเขาก็ต้องซ้อมเลี้ยงซ้อมส่งอะไรพวกเนี้ยเล่นเล่นเป็นการ์ดเลยเล่นชูตแล้วพอแบบเขาโตขึ้นมาแบบตัวใหญ่แล้วไง
อ่า
อ่า
อืมอืมอืม
เออเขาก็แบบใช้ skill ที่มาจากการ์ดอะมาออกมาใช้ก็คือแบบเป็น skill คนตัวเล็กอะแต่ว่าเขาตัวใหญ่
อืม
โหดมากๆถ้าเป็นผมผมยอมแพ้
อืม เออ
ครบเครื่องมากครบเครื่องมาก
ออลราวเดอร์ครับ
อยากรู้ค่ะตอนนี้บ้านดูมันดิรู้สึกว่าแบบเขาเรียกนะกระแสดีปังอะไรอย่างเงี้ยแฟนเยอะขึ้นการวางตัวมันยากขึ้นไหมคะลูก
อืมอ่ะ
อืม
เออรู้สึกว่า ผม
ส่งไม่หน่อย ส่งไปหน่อย
อ๋อครับ
ได้ค่ะได้
ก็รู้สึกว่าแบบเออขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่แบบ ทำให้พวกผมได้รับการมองเห็นได้มากขึ้นแล้วก็คือว่าแบบการวางตัวอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบผมทำประจำอยู่แล้วก็คือแบบตั้งแต่แรกเลยก็เสมอต้นเสมอปลายครับก็คือว่าแบบเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นครับผมอืมก็ไม่ไม่มีความกดดันแบบไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะมากเพราะว่าการเป็นตัวการเป็นตัวของตัวเองเป็นแบบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ
อืม อืม
แต่นะรุ่นพี่ค่ะ
ครับ
ยังไงดีคะรุ่นพี่
จริงๆก็ คือจะพูดยังไงดีครับคือรู้สึกว่าน้องๆทุกคนนะครับคือเหมือนกับคือก็จะโดนแบบพี่ๆแบบพี่ๆ gen gen หนึ่งพี่ๆ gen สองหรืออะไรแบบนี้อะครับเขาจะคอยแบบคอยชี้หรือว่าคอยสอนมาก่อนอยู่แล้วเพราะเพราะว่าแบบ
เออ
รุ่นพี่ทุกคนเขาก็เหมือนจะผ่านอะไรมามาก่อนก็เหมือนแบบพี่ๆ gen หนึ่งบอกน้อง gen สองส่วนน้อง gen สองก็บอกน้อง gen gen สามน้อง gen สามก็ไปบอกกับน้อง
แล้วฉันก็บอกน้องเจนสี่
gen สี่
สี่แล้วน้องเจนสี่บอกใครต้องเจน
แล้วน้องเจนสี่ก็บอกน้อง
ยังไม่มา
เอิงเฮ้ยไม่แปลว่า
ยังไม่มา ฮะ
แบบเออเอาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูก่อน
เอาพี่เจมส์
ไม่ก็อย่างที่บอกไงว่าทุกคนรอติดตามเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้เลย
อ่า
อืม
มีอะไรมากกว่าน้อง
เอ้ยไม่เต็มเลย
เปล่าแบบลมตีพอดีลม
อ๋อ
ตี
เขาก็รอติดตามนะครับว่า
ก็แต่ ใช่ผม
เพราะว่าอย่างเรื่องมารยาทเองใน
จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
วงการมันก็คือสิ่งสำคัญ
สุดๆเลยครับ
ครับ
แล้วบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ถูกชมตลอดเรื่องมารยาทเรื่องอะไร
โอ้ยขอบคุณนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอเคทั้งทั้งบ้านเลยนะถูกชมไม่มีคนไหนที่ถูก
ขอบคุณ
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามารยาทมันเป็นขั้นพื้นฐานของทุกคนอยู่แล้วแบบว่าคือถ้าโอเคแบบ
อืม
น้องเจอพี่ก็ไหว้หรือแม้กระทั่งแบบว่าพี่เจอน้องเองหรือว่าเพื่อนกันกันเองมันเป็นการแบบทักทายกันซะมากกว่าอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันต่อให้จะเป็นอาชีพไหนเราก็รู้สึกว่ามันก็ควรที่จะได้รับรับเกียรติแล้วควรที่จะให้เกียรติคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยไม่เป็นห่วงครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่แบบมันผิดพลาดไปหรืออะไรเงี้ยเราจะมาคุยกันเองอยู่แล้ว
อืม ครับอืม
อืม
แบบว่าแบบน้องก็มาปรึกษาพี่บางทีพี่ยังไปปรึกษาน้องเลยว่าเอ้ยเราควรทำยังไงก็ต่างต่างคนก็ต่างมาแชร์กันซะมากกว่า
อืมครับบ้านบ้านดูมันดีแบบสอนดีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับผม
ครับพ่อแม่เลี้ยงสอนมาดี
เอ้
พ่อ
ใช่
ย
แม่เลี้ยงสอนมาดีครับ
ครับ
แล้วพอเราดังแบบนี้มากๆเรื่องซาแซงมันมีอยู่แล้ว
ครับผม
เรามีการเขาเรียกนะระวังตัวยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เนาะ มีตามไปบ้านตามไปในสถานที่ส่วนตัวอย่างเงี้ย
โอ้
โอเคขอพูดในฐานะพี่คนโตก่อนก็
โอเค
คือจริงๆแล้วอะครับมันก็คือบางบางอย่างคืออันนี้เราก็ เราต้องพูดด้วยเหตุผลซะมากกว่าครับว่าบางบางอย่างเขาอาจที่จะทำอะไรไปแล้วโดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าทุกคนสามารถที่จะเคลียร์หรือว่าพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยครับเราก็จะให้แบบพี่พี่
อืม
เอ อาร์ อะไรประมาณนี้ซึ่งพี่พี่ เอ อาร์ คนที่ไปกับเราเขาก็จะคอยดูแลเราอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะแจ้งได้ว่าบางบางอย่างที่พี่ เอ อาร์ ไม่เห็นหรือว่าบางบางอย่างที่เราไม่เห็นแต่พี่ เอ อาร์ เห็นหรือว่าทางผู้จัดการเห็นเราก็แจ้งกันไปแล้วทางคนที่เขาปกป้องเราอ่ะเขาก็จะไปคุยกันอีกทีหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าหลังๆมานี้อะไรครับมันเป็นการพูดคุยกันเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับบางบางคนเขา คือเรารู้สึกดีใจมากๆที่เขารักเราใช่ครับแต่อาจจะแบบว่าบางบางอย่างมันอาจจะแบบมีคือทุกคนมันควรที่จะมีเส้นกั้นทุกๆอย่างในทุกความสัมพันธ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบางบางทีเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับเราก็แค่เตือนเขาแค่บอกเขาแล้วหลังๆแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็แปลว่าพี่เจมส์ก็เคยเฉียดอะไรแบบนี้มา
ใช่ครับจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนมากๆที่รักเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผมคือ เราก็ไม่ได้อยากสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาหรอกแต่ว่าเพื่อที่การที่เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริงๆแบบทำงานมีความสุขไปเจอหน้ากันแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยเรามันก็ควรที่จะต้องมีกฎอะไรบางๆอย่างในการที่แบบคือมันไม่ใช่กฎที่เราตั้งขึ้นมาเองแต่มันเป็นกฎที่ พี่ๆทุกคนเห็นว่ามันควรที่จะมีอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ขอขอบคุณมากๆด้วยใช่
แสดงว่าตั้งแต่มีกฎจากทางค่ายก็คือซาแซงหรือแฟนคลับที่ตามเราไปเนี่ยก็คือมาเจอส่วนมากที่งานตลอด
ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆอ่ะแฟนคลับของบ้านเราอะครับผมซะส่วนใหญ่จะน่ารักมากๆตรงที่แบบว่าเขาสามารถที่จะไปพูดคุยกันได้เตือนๆได้อะไรประมาณนี้ครับว่าแบบเออเราไม่ควรทำแบบนี้นะเพราะว่ามันช่วงเวลาอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ายังไม่เคยถึงขั้นที่แบบตามไป
โดนตาม
จริง
ที่พักตามไปไม่มีเนาะ
โอ
จริงๆ
้
มีครับมีแต่ว่าเหมือนนะตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังไม่กล้าพูดแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเราควรที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองบ้าง
มีเหรอ
อะไรประมาณนี้ครับผมเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเขารักและ support เราจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ควรที่จะให้เราแบบได้มี space นะตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากที่จะเราไม่ได้อยากที่จะแบบ มีปัญหากันหรืออะไรเงี้ยเราเลือกที่จะพูดคุยกันให้เข้าใจกันซะมากกว่า
อ่ะน้องนัทจะเจอไหมลูก
ใช่อุ้ยผมเห็นด้วยกับพี่เจมส์ทุกอย่างเลยครับผม
อืม
ไม่มีหรอกเคยมีคนตามเหรอคะ
อ๋อก็ ถ้าที่นัดเคยพบเจอจะเป็นแบบเอาเวลาไปแฟนมีตต่างประเทศเนี่ยครับแล้วก็เหมือนเป็น feel แบบ อยู่แบบเหมือนอยู่ที่พักเดียวกันหรืออะไรเงี้ยแบบเดินตามกันแต่เข้าใจครับ
อ่า
เป็นแฟนคลับต่างชาติ
ครับ
เราไม่แต่ก็ไม่ถึง
จริงๆก็
มารบกวนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงรบกวนถึงขั้นแบบ
ก็โชคดีที่ตอนนั้นก็มีพี่ๆ เอ อาร์ ที่แบบคอยดูแลเราอีกระดับหนึ่งด้วยครับก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นใช่ครับ
เออแหละใช่
อ่ะพี่โทนะคะลูก
พี่โทแล้วครับ
ครับผมเพิ่งเข้ามาในจุดๆนี้ผมก็ใหม่อยู่ครับยังไม่เคยเจออะไรพวกนี้มาก่อนเลยครับ
อืม
อืม
พอแบบแฟนคลับน่ารักมากๆครับก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆครับที่แบบรักและ support ผมอยู่ตลอดครับ
พอเจอพี่ข่าวๆของพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความกลัว
อืม
กังวลบ้างไหมกลัวบ้างไหม
ระมัดระวังยังไงบ้าง
โอ้ก็แบบเห็นเคสของพี่ๆมาก็รู้สึกกลัวครับ กลัวแต่ว่า พูดผมพูดไม่ถูกเลยครับแต่กลัว
ก็นั่นแหละฮะ
เออเอา
วิธีป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดคืออะไรคะ
วิธีอ่ะ โอเคเดี๋ยว
เอ้ยพี่เจมส์
เหมือนแบบเป็นผู้อาวุโส
เลย
เออ
ก็จริงๆแล้วอะครับผมรู้สึกว่าวิธีป้องกันตัวเองได้ดีมากที่สุดเลยก็คือการที่ โอ้มันพูดยากนะพี่คือต่อให้เราจะบอกอะไรไปแต่ถ้าสมมุติว่าเขาแบบ เขาไม่ฟังเลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองอะไรเงี้ย มันก็จริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้าพูดคุยกันแล้วมันยังไม่สามารถที่อยู่ร่วมด้วยกันได้ก็อาจจะแบบให้มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาช่วยหรือว่าอะไรประมาณนี้เพราะผมรู้สึกว่าต่อให้ไม่ได้เป็นอาชีพเนี้ย
โอ้
อืม
ทุกคนก็ควรที่จะมีสิทธิแบบพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้อะครับแบบจริงๆแล้ว โอเคแบบเจอตามงานได้อันนี้ทักทายจะเรียกดังแค่ไหนเราก็พร้อมที่จะยิ้มให้และหันให้แต่ว่าพอพื้นที่ส่วนตัวมันรู้สึกแบบผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ต่อให้เป็นใครก็ไม่ควรที่จะแบบเออขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับใช่
แต่ไม่แน่อ่ะสุดท้ายฝากงานหน่อยฮะ
ครับก็ขอฝากผลงานของ แก๊งกี่หมื่นฟ้านะครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า
ครับ
Yes your sky
เพราะว่าแบบก็เพิ่ง on จบไปนะครับ Final Episode ก็เพิ่ง on ไปก็หวังว่าพี่ๆจะ enjoy มากๆครับแล้วก็ขอฝาก fan meet
เออ
ด้วยนะ
ฮะ
เออ
ครับ
เดี๋ยว
แฟนเลยนะมีด
เหรอ แฟนแฟนเลยนะ แฟนมีด
ด้วยนะครับผมก็รอ
อ่า
Official ประกาศว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไร
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ว่าพี่ออฟบอกแล้วว่านี่ อืมครับ
แล้วพี่พี่ออฟได้บอก กับสื่อยังว่ามี
อ่าพี่ออฟบอกหรือยัง
บอกบอกแล้ว
ถามพี่ออฟหรือยังเนี่ย
แล้ว
ถามพี่ออฟหรือยัง
พี่ออฟบอกยังว่ามี
บอกแล้ววันกี่หมื่นฟ้าไง
ใช่ มีครับ
นี
อ่ะ
่
เช็ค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 ก่อน
มั่นใจเลย
เช็ค
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัวกลัว spoil เพราะว่าแบบเดี๋ยวช่วงนี้ผม spoil เก่ง
มันมันเยอะมากเลยไง
ครับก็จะ ใช่ผมก็จะฮึบไว้ครับ
ใช่ พี่หมื่นฟ้า
อ่าอ่านัดล่ะครับ
ครับผมเออนัทเองก็ขอฝากโปรเจกต์ที่เดี๋ยวจะมีในปีนี้ครับผมครูพิซันน้องเหนือครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็จะมีอะไรให้ติดตามเกี่ยวกับนัทกับพี่แม็กก็ขอฝากทุกคนติดตามแม็กนัทแล้วก็บ้านดูมันดิด้วยนะครับ
อ่า ครับผมเราก็อยากจะบอกว่าให้พี่ๆแฟนๆนะครับผมจดไว้เลยว่าเดือนกุมภาปีนี้ครับผมเป็นน่าจะเป็นเดือนที่ทุกคนแบบตั้งตารอคอยมากๆ
อืม อ้าว อ๋อ
อืม
ครับ
เพราะว่าวันวาเลนไทน์
เออ
อ๋อ
เออ
เออไม่ใช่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 
ไม่เกี่ยวหรอ
ไม่ไม่ผมรู้เพราะว่าวันเกิดพี่เจมส์ด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะอ่ะ ยังไม่ใช่อีก
เอาเอาเอาไม่ใช่
อืม
อันนี้คือเล็กๆอันนี้คือเล็กๆจริง
เฮ้ย เฮ้ยแสดงว่าว้าวแน่
อยากจะบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้คือทุกคนน่าจะดีใจ
กุมมือกัน
ครับ
อ่ะ
แบบมี
<laughs> ดีใจดีใจ
มีอะไรให้ติดตามเยอะแน่นอน
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
กุมภาแล้วมันเหงากุมมือเราดีกว่าไหม
เออแพรวพา
อุ๊ย นี่ถามเราใช่ปะ
<laughs>